สวัสดีครับ Zeta Shop Online นะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับ วิธีการใช้ตัวตัว OBS นะครับ เข้ามาที่ตัวโปรแกรม Video Conference ต่างๆ เช่นตัว Zoom หรือ Skype นะครับ โดยการทำให้ตัว OBS เนี่ยทำให้ตัวโปรแกรมพวกนี้เห็นตัว OBS เป็นกล้องนะครับผม วิธีการทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมอ่านะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ โดยปกติโปรแกรม Conference ไม่ว่าจะเป็น Zoom หรือ Skype เนี่ย มันก็จะในหัวข้อ Setting นะครับ เราเข้ามาที่หัวข้อ Setting ในหัวข้อวิดีโอก็จะเห็นกล้องของเราอยู่แล้วนะครับ หมายความว่าเห็นตัวกล้องที่เราต่อเว็บแคมหรือว่าตัวกล้องผ่านการ capture หรือสมาร์ทโฟนที่ทำการเชื่อมผ่านแอปอะไรต่างๆเนี่ย มันจะสามารถเห็นเห็นกล้องอยู่แล้วนะครับ แต่ปัญหาของมันคือบางคนต้องการจะทำ Picture in Picture ซ้อนภาพนะครับ ตัด green screen ให้เนียนๆนะครับ เพราะบางทีโปรแกรมพวกนี้มันสามารถตัด green screen ได้แต่เรียกว่าประสิทธิภาพอาจจะไม่ไม่ได้เท่ากับ OBS ที่สามารถ calibrate อะไรได้มากมายมากกว่านะครับผมนะครับ โดยปกติมันก็จะเห็นตัวกล้องเว็บแคมนะครับ อย่างผมต่อกล้องเอาไว้ตอนนี้มันก็จะเห็นกล้อง แต่มันจะไม่สามารถอ่าแต่ผมต้องการอยากได้ภาพแบบนี้ก็คือต่อจากกล้องแล้วมีพื้นหลังมีเลมี layout พวกพวกนี้มาด้วยนะครับ หมายความว่ามีใส่โลโก้ JPEG อะไรเงี้ยในการอ่าหรือ switch scene ระหว่างระหว่างพูดอยู่นะครับ ผมต้องการจะทำอย่างเงี้ยไอตัวโปรแกรมพวกนี้มันไม่สามารถเอาภาพจาก OBS เข้ามาได้โดยปกตินะครับ วิธีการทำนะครับก็คือให้เราไปโหลดนะครับปลั๊กอินของ OBS ก่อนนะครับปลั๊กอินตัวนี้มีชื่อว่า OBS Visual Cam นะครับ search เลยนะครับใน Google ก็ขึ้นเลยนะครับ พิมพ์ว่า OBS Visual Cam นะครับ แล้วเราทำการดาวน์โหลดลงมาแล้วติดตั้งนะครับผม ติดตั้งเสร็จปุ๊บนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะครับ ตัวเข้ามาที่ Tool นะครับของ OBS ฟังก์ชันเขียนว่า Tool ตรงนี้นะครับ ให้เลือกหัวข้อเขียนว่า Visual Cam นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรง Visual Cam เนี่ย มันก็จะเลือกได้ว่าเราต้องการ target camera คือให้ชื่ออะไรอะไรก็ว่าไปนะครับ ตรงเนี้ย buffer นะครับ กี่เฟรมให้มันทำ buffer ไว้ด้วย เพื่อไม่ให้มีการกัดอ่าบางทีถ้าเราไม่ buffer ทิ้งไว้เนี่ย บางทีการส่งผ่านโดยไม่มีการ buffer อาจจะทำให้ภาพกระตุกได้นะครับ buffer ก็ช่วยให้ภาพลื่นขึ้น smooth ขึ้นไม่มีการกระตุกนะครับผม ตรงนี้ก็เลือกแล้วแต่เรานะครับ ถ้าเรามั่นใจในระบบเราว่าโอเคคอมพิวเตอร์เราแรงระดับหนึ่งส่งเร็วแน่นอนอาจจะ buffer ไว้ไม่ต้องเยอะก็ได้นะครับ เพราะว่าไอการ buffer เนี่ยหมายความว่ามันจะหน่วงเวลาเอาไว้นะครับอ่าถ้าเราคอมเรามั่นใจว่าคอมเราแรงมาก เราก็ buffer ไม่ต้องเยอะก็ได้นะครับผม ตรงนี้นะครับให้กด start นะครับ start มันก็จะเริ่มอ่าตัวโปรแกรมตัว Visual Com มันก็อ่า Visual Cam มันก็จะทำงานแล้วนะครับ ซึ่งซึ่งตรงนี้เราสามารถตั้งเป็น Auto Start ก็ได้ หมายความว่าเราเปิด OBS มาปุ๊บ มันจะทำงาน ทำการ start ตัว Virtual Cam ทันที อ่า อันนี้ผมไม่ได้ตั้งไว้นะครับ ถ้าใครจะใช้แบบตลอดก็กด Auto Start ไว้เลยก็ได้นะครับ เข้ามาที่ตัวโปรแกรม Zoom นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างใช้ Zoom นะครับ อ่า อย่างพวก Skype นะครับ Hangout ก็ทำได้นะครับ วิธีเซตก็ใกล้เคียงกันนะครับ เข้าไปที่หัวข้อ Setting นะครับ วิธีการนะครับ เข้าไปที่หัวข้อ Setting ตรงนี้นะครับผม เลือกไปที่วิดีโอนะครับ ตรงนี้นะครับ Camera ให้เลือกมาสังเกตจะคลิกขึ้นมาแล้วนะครับ เขียนว่า OBS Camera กดมาปุ๊บนะครับ ภาพมันจะเป็นภาพจากโปรแกรม OBS นะครับ อ่า อย่างเงี้ยผมเป็น Picture in Picture มันก็จะมาอย่างนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ พวกโปรแกรม อ่า Conference ทั้งหลายเนี่ยให้เลือก Enable เอช ดี ไปด้วยนะครับผม ถามว่าไอ้ตรงเนี้ยแล้วทำไมต้องใช้ Conference มันดีกว่าการไลฟ์สดผ่าน Facebook ยังไง Conference มันสามารถเห็นภาพทั้งสองฝั่งนะครับ เหมาะสำหรับการ อ่า บางคนอาจจะไปทำ อ่า วิดีโอการเรียนการสอนนะครับ ตัว ตัวพวก อ่า Zoom หรือว่าตัว Skype ก็จะเหมาะกว่า เพราะว่าสามารถสื่อสารเห็นภาพทั้งสองฝั่ง เพราะว่าเราตอนเราไลฟ์สดเนี่ย ก็คือเห็นแต่ฝั่งเราฝั่งเดียว บางคนอยากจะสอนและเห็นลูกศิษย์ด้วยอะไรด้วย ไอ้ตัวเนี้ยบางทีใช้ตัว Zoom หรือว่าตัว Skype ก็อาจจะเหมาะกว่า อันนี้ขึ้นอยู่กับวิธีของแต่ละคนนะครับ แตกต่างกัน แต่อันนี้ทำเป็นแนวทางให้ดูว่า อ่าทำเป็นประมาณนี้นะครับ เมื่อเรา add เสร็จนะครับ เรากดไปที่ตัว Zoom นะครับ กดเลือกสร้าง New Meeting สังเกตนะครับ ของหน้าตัวโปรแกรม Zoom อันนี้เด้งขึ้นมาอย่างนี้ละนะครับ เนี่ย ตัวโปรแกรม Zoom เองก็จะเห็นภาพของภาพของ OBS เป็น อ่า เนี่ยครับ มาเป็นภาพอย่างนี้ละนะครับ ซึ่งเวลาเราใช้งานเราก็สวิตช์ที่ตัว OBS เลย ภาพมันก็จะเปลี่ยน อ่า เปลี่ยนตามไปประมาณนี้นะครับผม วิธีการอย่างนี้ครับ ง่ายๆ ก็คือลงปลั๊กอินชื่อว่า Visual Cam แค่นี้เองนะครับผม อ่า นะครับ ติดขัดปัญหาไงก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผม เดี๋ยวมีทริคอะไรใหม่ๆ มาแนะนำก็จะมาแนะนำให้อีกนะครับ กดฝากกดติดตาม Subscribe ช่องเอาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีทริคทิปอะไรเกี่ยวกับโปรแกรม OBS เนี่ยจะมานำเสนอแนะนำให้ดูกันตลอดนะครับผม ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ